นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำรักเร่ในรูปแบบที่2นะครับซึ่งจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเราจะต้องทำชั้นด้านในก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาทำตัวด้านนอกนะครับชั้นด้านนอกนะครับซึ่งจะมีลักษณะต่างกันก็คือชั้นด้านในนะครับเขาจะหุบเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับมันจะค่อยๆบานออกไปทีละนิดนะครับ ซึ่งแตกต่างกับแบบที่1นะครับแบบที่1จะทำจากด้านในบานออกไปอย่างเดียวนะครับจะไม่มีหุบเข้าไป นะครับโดยวิธีการเริ่มทำนะครับเราจะเริ่มจากการ กรีดวงกลมก่อนนะครับผมใช้ freehand นะครับถ้าใครอยากใช้เหรียญก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไร นะครับเวลาทำนะครับอันนี้จะเป็นทรงหลังเต่านะครับผมไม่ใช่ทรงซาลาเปาแล้วนะครับ ทรงซาลาเปาจะ กลมๆนะครับด้านบนจะมนๆนะครับผม หลังเต่าตรงนี้จะหายไปนะครับจะเรียบๆนะครับผม ทีนี้เวลาทำนะครับไอ้บริเวณตัวนี้นะครับให้ขยับเข้ามานิดนึงนะครับผมให้เว้นห่างไอ้ช่อง ขอบเนี่ยนะครับนิดนึง แตะไปมือนี้อยู่ที่เดิมใช้สันนะครับอย่าเพิ่งใช้คมมีดนะครับเผื่อเราต้องการจะลบรอยมันจะได้ลบไม่ลึกเท่าไหร่นะครับค่อยๆหมุนนะครับใช้มือซ้ายหมุนนะครับผมมือขวาอยู่กับที่ นะครับค่อยๆค่อยๆครับผม ไม่ต้องกดแรงนะครับ แค่พอเป็นรอยนะครับ พอถึงปุ๊บนะครับทีนี้เราจะต้องตั้งมีดนะครับตั้งมีดก็คือการตั้ง ให้มีดตั้งฉากกับเขียงหรือพื้นนะครับ ความลึกนะครับผมใช้นิ้วกลางเป็นตัววัดนะครับนิ้วกลางแตะ ประมาณนี้เมื่อเรา ตั้งมีดลงไปถ้านิ้วกลางสัมผัสกับตัวผิวงานเมื่อไหร่แปลว่าความลึกอยู่ในบริเวณที่เรากะเรียบร้อยแล้วนะครับ พอตั้งมีดลงไปปุ๊บนะครับผม ก็ค่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆหมุนงานอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ค่อยๆหมุนนะครับมือนี้อยู่มุมเดิมค่อยๆหยักอย่างเดียว นะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ พยายามนะครับเวลาทำข้อควรระวังเลยนะครับ อย่าให้มีดนะครับเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับมันจะเกิดรอยที่นอกเหนือจากการตั้งมีดมันจะทำให้กรีดไม่ชั้นนอกก็ชั้นในจะโดนรอยมีดกรีดนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรานอนมีดนะครับผม เอียงเราจะทำชั้นในก่อนนะครับ เอียงเข้าไปชั้นในนะครับ ค่อยๆนะครับถ้าใครยังไม่ชินอย่าเพิ่งไปรอบเดียวนะครับดึงออกมาก่อนแล้วเรามาดูว่าความลึก ตรงเงาเนี่ยนะครับเราพอใจกับมันหรือยังถ้ายังไม่พอเราสามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มทีละนิดนะครับผมอย่าเพิ่งไปรอบเลยนะครับเพราะถ้าเราไปรอบแล้วแล้วเรา ไม่ต้องการความลึกเท่านี้มันจะแก้ลำบากนะครับสมมติผมเอาความลึกเท่านี้เลยนะครับผมก็เอามีดแนบที่เดิมแล้วค่อยๆ เอียงครับ ค่อยๆหยักไปเรื่อยๆนะครับมือข้างนี้ก็หมุนงานนะครับอย่าให้มือข้างนี้เสียมุมนะครับผม นะครับค่อยๆเอาออกถ้าเกิดว่ามันดึงไม่ออกให้เราซ้ำรอยเดิมนะครับ นี่นะครับอาจจะมีขุยเล็กน้อยนะครับเอาออกให้เรียบร้อยเลยครับ ทีนี้ครับเราจะเริ่มทำ กีบกันเลยนะครับผม นะครับ กีบรักเร่นะครับทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับจิกมาเอียงนะครับหยุดนะครับผมจิกมาเอียงหยุดนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องแบ่งก็ได้นะครับผม ใช้สายตากะเอาเลยนะครับขนาดเอาเท่าๆกันนะครับผม ถ้าใครแบ่งก็ประมาณ10นะครับ8อนุโลมได้พอได้อยู่ ถ้า6นี้เราจะได้กีบใหญ่นะครับผมพอได้กีบใหญ่ชั้นนอกมันจะใหญ่มากนะครับแต่ชั้นในจะทำง่าย แต่กีบเล็กจะสวยกว่าครับ ประมาณเกือบเซนหนึ่งอะครับ พอได้ปุ๊บครบรอบนะครับให้เรานอนมีดแกะไอตัวด้านบนออกนะครับค่อยๆนะครับผม จิกให้ลึกหลบกีบนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูก่อน ลักษณะนี้นะครับระหว่างร่องใบนะร่องกีบนะครับผมจิกลงไปให้ลึกนะครับแล้วพอมาถึงกีบปุ๊บหลบกีบนิดนึงจิกให้ลึกใหม่ อย่างเงี้ยครับทำวนไปเรื่อยๆนะครับต้องทำให้มันมีลักษณะงุ้มเข้ามาข้างในนะครับ นี่ครับชั้นที่1ได้แล้ว นะครับหลังจากนั้นชั้นที่2นะครับพยายามอย่าให้มันสูงเท่ากับชั้นที่1เด็ดขาด นะครับเพราะว่าถ้ามันสูงเท่าชั้นที่1นะครับมันจะมาแตะอยู่ที่ขอบนี้มันจะทำให้เราทำชั้นที่3ไม่ได้ชั้นที่3ชั้นที่3ชั้นที่4นะครับจะไม่มีพื้นที่ในการแกะให้เรานะครับผมเวลาเราทำนะครับต้องทำเล็กๆนะครับจิกเข้าไปกึ่งกลางดึงมาแค่นี้พอนะครับจิกเข้าไปกึ่งกลางดึงมาเท่านี้พอนะครับ แค่นี้เองนะครับ มันจะต้องเล็กลงนะครับค่อนข้างจะมาก นี่ครับ เห็นไหมครับปลายผมจะไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมแกะร่องออกให้ดู3กลีบนะครับ ไหมครับปลายตัวนี้ครับมันจะไม่วิ่งขึ้นมาข้างบน เด็ดขาดนะครับมันจะอยู่แค่ด้านล่างเล็กๆประมาณครึ่งหนึ่งของไอ้ตัวนี้นะครับ แนะนำว่าทำให้เสร็จก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบเกลาแบบผมนะครับอันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเพราะว่าบางคนพอ เกลาทีละนิดทีละนิดงงนะครับงงชั้น โอเคเสร็จแล้วค่อยมาเกลานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ดึงแรงนะครับค่อยๆดึงนะครับผม นะครับเหลานิดนึงนะครับเพราะยังไงเราก็ขึ้นไม่ถึงในตัวข้างบนอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำชั้นต่อมานะครับเล็กกว่าเดิมอีกนะครับผม เอียงมีดนะครับ1นะครับผม2นะครับ1 2นะครับ1 2อย่าลืมเอียงมีดด้วยนะครับผม กราวออกครับ ถ้าใครไม่ไหวก็ให้หยุดชั้นนี้ได้นะครับผม หยุดแค่นี้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมทำได้อยู่นะครับ ผมก็จะทำอีกชั้นหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่าให้มันมาบังตรงกลางนะครับ บางคนขีดตรงกลางเลยนะครับ ไม่ได้นะครับผม มันจะต้องเหลือช่องว่างตรงกลางไว้อยู่นะครับ จิกเล็กๆครับผม จิกเหมือนเอาความหนาของมีดเป็นตัวกรีดลงไปเลยนะครับ คนแกะจะเห็นชัดกว่านะครับผม ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับรอย โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็เอียงมีดเหมือนเดิมนะครับ ล่องออก ใช้ปลายมีดสะกิดนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ เขาจะออกง่ายนะครับ ตัวด้านใน เรียบร้อยครับ ชั้นด้านนอก ชั้นด้านในนะครับ เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับผม งุ้มเข้ามาแล้ว ถ้าใครทำวงกลมกว้าง พื้นที่ทำก็จะกว้างขึ้นง่ายขึ้นนะครับผม นี่นะครับ มองจากด้านข้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มชั้นด้านนอกกันนะครับ ครับผม เรามาเริ่มชั้นด้านนอกกันนะครับ ชั้นด้านนอกถ้าเกิดว่าบริเวณนี้นะครับ ใครมีรอยมีดค่อนข้างจะเยอะนะครับ แนะนำให้เกลานะครับผม ออกเลยนะครับ พยายามเกลาไม่ให้เห็นรอยมีดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไอ้ชั้นที่1นะครับ เราทำทั้งที่มันมีรอยมีดอยู่ โอกาสที่กลีบมันจะหลุด มันจะขาด มันจะแหว่งนะครับ มันจะมีเยอะมากนะครับ เพราะว่าชั้นที่1เนี่ยเป็นชั้นที่จุดยึดมันจะน้อยที่สุดนะครับ ของชั้นด้านนอกเนี่ยนะครับผม นะครับหลังจากนั้นอันนี้แบ่งไม่ต้องแบ่งแล้วนะครับเรานับตามกลีบข้างในสับหว่างกลีบข้างในได้เลยนะครับจิกมานะครับทำสามเหลี่ยม1นะครับผมหยุด2นะครับหมุนไปเรื่อยๆ1หยุดนะครับ2 1 2นะครับเอียงมีดด้วยนะครับผม อย่าลืมเอียงมีดเหมือนเดิมไม่งั้นกลีบหนานะครับหนาไม่ค่อยสวย ครับหลังจากนั้นเราเกลาออกนะครับถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจในการเกลาออกทีเดียวแนะนำค่อยๆทำแบบนี้นะครับ ทีละอันทีละอันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูว่าทำไมนะครับ จะเกลาให้สัก3อันก่อน ส่วนใหญ่ชั้นแรกๆผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเราจะเห็นว่าตัวกลีบมันนะครับ มีพื้นที่ยึดน้อยมากนะครับอยู่แค่บริเวณนี้ถ้าเกิดเราปาดข้ามไปนะครับตรงนี้กับตรงที่เราแซะร่องมันจะไปตัดโดนกันและกลีบก็จะหลุดออกมาเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทำหลบไม่ดีนะครับโอกาสหลุดจะสูงมาก แนะนำว่าถ้าเริ่มต้นควรจะค่อยๆทำลักษณะนี้ครับ ค่อยๆเอาออกทีละนิดปลายมีดเราจะอยู่ตรงระหว่างจุดตรงกลางนี่ครับ จิกเข้าไปโค้ง เอาออกนะครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้ครับเรากรีดลงมา ปลายมีดอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็โค้งตัวข้างบน นะครับเอาออก ทีละอันเลยครับผม โอกาสที่กลีบหลุดจะน้อยนะครับเพราะเราไม่ได้ไปปาดโดนในตัวที่ยึดมันนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถมาเหลาตรงนี้ได้ครับพอเราเห็นแล้วครับเราเห็นมีดเราเห็นอะไรเราสบายแล้วครับโอกาสที่จะปาดโดนกลีบนี้ก็จะน้อยลงนะครับผมเอาแค่พอแตะรอยตัดแตะกันก็พอแล้วครับ ก็คือมันจะเสียเวลา2ขั้นตอนนะครับจากการที่เราสามารถกรีดรอบเดียวแล้วเสร็จเราก็ต้อง ทำรอบแรกก่อนทีละอันนะครับแล้วถึงมาเหลาให้มันเรียบนะครับ นะเมื่อกี้ครับเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวกลีบยังตั้งมาลักษณะนี้นะครับพอชั้นต่อมามันจะนอนลงไปเรื่อยๆค่อยๆบานออกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เริ่มทำต่อนะครับไม่ใช่จากปลายนะครับจิกมานะครับ เหมือนเดิมไม่ใช่จากปลายนะครับ อย่าลืมเอียงมีดด้วยนะครับผม กลีบจะได้มีความบางนะครับ ถ้าเราตั้งมีดตรงกลีบจะหนามาก นี่นะครับ หลังจากนั้นผมจะ ทำตัวนี้ก่อนนะครับ เหมือนเดิม แต่ทีนี้รอบนี้ผมจะตัวนี้วัดขนาดว่าอ๋อผมจะเอาบานประมาณนี้พอไหม ถ้าผมพอใจแล้วผมก็จะเอามีดแนบ แล้วก็จะไล่ยาวเลยครับผม นะขั้นตอนไล่ยาวระวังนะครับ หลบกลีบดีๆนะครับผม หวังว่ารอบนี้จะไม่มี case study หลุดออกมาให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้ามีก็โชคดีของคนที่ดูคลิปไปเลยนะฮะ ได้เห็นว่าถ้าหลุดแล้วทำยังไงนะฮะ ถ้าหลุดแล้วก็สามารถต่อได้นะครับ อาจจะใช้กาวเอาก็ได้ เพราะว่าถ้าไม้จิ้มฟันเราต้องเหลาเล็กมาก นะครับ ใช้กาวตาช้างหยอด แต่ถ้าใช้กาวตาช้างก็รู้เลยนะครับว่าไอ้ตัวนี้ไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ ห้ามเอาใส่ไว้ในจานอาหารเด็ดขาด นะครับ หรือเอาไว้ใกล้เครื่องแนมใกล้บุฟเฟ่นี่ไม่ได้ละนะครับ เพราะมันอันตราย ถึงมันจะแห้งนะครับ แต่ว่ามันไม่โอเค นะครับ จังหวะเราดึงๆเนี่ยนะครับ ถ้าไหนคอนๆนะครับ หยุดแล้วนะฮะ อย่าดึงยาวนะครับผม เดี๋ยวกลีบจะหลุดมาด้วยกันหมดนะครับ นะครับ มันจะเร็วกว่าถ้าเรามานั่งทำทีละอันเยอะนะครับ แต่ก็อันตรายกว่านะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสีย หลังจากนั้นชั้นต่อไปนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ครับผม กะก่อนอันนึงนะครับ ผมพอใจละผมก็ลุย เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆบานออกทีละนิดทีละนิดนะครับ พยายามอย่าเอาเลยตัวขอบฐานตัวนี้นะครับผม ไม่งั้นปลายมันจะหักลงนะครับ ครับผม เกาเลยครับ ชั้นล่างๆนี้จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเจาะลึกนิดนึงนะครับ บางทีบางคนจะติดเจาะตื้นนะครับ ก็จะดึงไม่ออกสักที นะครับผมเจาะลึกนิดนึงนะครับ แล้วฐานของตัวชั้นล่างๆมันจะแข็งแรงกว่าตัวข้างบนอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่หลบนะครับ หลบด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหลุดมาพร้อมๆกันนะฮะเตือนหลายครั้งเพราะว่า ตอนที่สมัยนักเรียนเรียนอยู่ในห้องก็หลุดกันเยอะนะครับ ยิงชั้นใกล้ๆเสร็จนะครับ มาหลุดเอานี่เสียดายเลย เวลาผมจับนะผมจะพยายามไม่สัมผัสงานข้างบนหรืองานที่เราแกะไปแล้วนะครับให้ได้มากที่สุด นะครับผมถ้ามันจำเป็นจริงๆก็พยายามจับเป็นลักษณะอุ้มมือนะครับผมอย่าไปบีบมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือว่าจะเป็นงานผักนะครับเหมือนกันหมดเลยแตงโมมะละกอ ทุกอย่างนะครับพยายามอย่าสัมผัสงานที่เราแกะไปแล้วให้มันมากนะครับ โอเคผมจะทำชั้นสุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ระวังมือด้วยนะครับผม เพราะว่าตัวฐานมันบางนะครับช่วงชั้นท้ายๆนะครับ พยายามหยุดมือให้ทันนะครับไม่ให้เข้านิ้วนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับเวลาเกลาออกระวังนิดนึงนะครับระวังมือเราด้วยนะครับผมงานผมไม่เสียดายนะครับถ้าเกิดมันจะหลุดก็ปล่อยมันหลุดนะครับแต่นิ้วเราอย่าให้มันได้แผลหรือรับอันตรายนะครับค่อยๆทำ ค่อยๆหยักนะครับ มันจะ ลงมาด้านล่างอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยมันเลยเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็เอาออกอยู่แล้ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำกันนะครับก่อนที่เราจะมาเกลาออกนะครับผม ผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะมาเกลาออกนะครับให้เป็นดอกลอยตัวตัวนี้จะง่ายนะครับระหว่าง นะครับ ระหว่างกลีบเลยนะครับผม สองด้านเหมือนกันนะครับแต่อย่าเพิ่งเอาออกนะครับผม ค่อยๆทำให้เสร็จก่อน นะครับผมเรียบร้อยนะครับเอาออก เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จนะครับล้างน้ำแช่น้ำเก็บไว้ได้นะครับเปลี่ยนน้ำทุกวันด้วยนะครับถ้าเวลาการเก็บรักษาเนาะ ครับผม ใหญ่มาหน่อยนึงนะครับ